โดนสแปกดาวอยู่ เอา ผมแหลกว่ะ โอ้โห โดนใครยิงวะคนโดนคนนอกยิงกันนะ
เป็นไปได้
ที่ผมตายนะ
โคตรลำบากเลยลงเดือดหาปืนไม่มี แม่งใช้ชีวิตตั้ง1 นาที หาปืนไอ้สัส
เราไม่ใช่จุดโดดเราอะ เราไปโดดของเราเองดีกว่า อ่ะไปแล้วพี่
เกมละเด้ง เกมละเด้ง หนึ่งเกมหนึ่งเด้ง
แล้วทีเมื่อกี้มันไม่ใช่ Wattson ผมโคตรเหี้ยเลย มันใช่อยู่แต่ผมเล่นไม่ค่อยได้ เจ้าเคยดูลามิกไหมลามิก เล่น Wattson อะ เล่น Apex เนี่ยแหละเล่นตัว Wattson
คืออะไร
ชื่อยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อไม่เคยเห็นหรอก
แม่งเล่นเก่งเนี่ย ใช้เมาส์เลย
All the magic that I've
<chuckles>
had to make myself.
แล้วไม่ใช้ controller มันแม่นไง
I know these territories like the back of my hand.
Meet your champion. Lots of kills by this one, I like that.
I'm the jump master. I am honored.
Losing isn't fun. That's why I don't do it.
I sense that's a good spot to land.
Losing isn't fun.
ไอ้มึงลงกันวะ นะ
That's why I don't do it.
ให้มันดับไป <chuckles> ไม่น่าจะมีคนลง
ไป
อยู่ดีๆไม่อยากลงทำไมวะ
ลงไปคนเดียวนะกดแยกกดแยก
เฮียทีมกูแม่งสายโซโล่
โหดตึงครับน้อง
โซโล
Fence placed. Anyone passes through here, will know.
เกาะฟ้า
Nowhere to run. Nowhere to hide.
That's the first.
โอ้ว่าแชมป์แน่นอนเลย
Beginning ring countdown.
เห็นไหมไม่ต้องการเลย
นี่ไม่ต้องฟังอะไร
Extended energy magazine here. Level 3.
We're already inside the next ring. Good Lord, I might make professionals out of you yet.
Pleased to welcome our new kill leader.
อยู่เลย
There's a new kill leader. No need to make it fun. They'll meet me soon enough. Hang on, I'm only shooting a cargo bot.
G7 Scout here.
ใครเตอร์ใช้เฮฟวี่
ผมไม่ได้ใช้วีนะ
อ๋อมัน
Optics here. Sniper.
Extended heavy mag here.
สายฟาร์มนี่หว่า เพื่อนสายฟาร์ม
Leave some extra supplies here.
ไอเราก็ชอบฟาร์มเช่นเดียวกัน
I like it when you all
เฮ้ยกระเป๋าไม่มีอ่ะ
We're already inside the next ring. Good Lord, I might make professionals out of you yet.
โนกระเป๋า อันโนนเกมเมอร์นี่ ยังไม่มาอีกครับเนี่ย
Care package being delivered.
Optics here.
เนี่ย
Sniper.
อันนี้ฟาร์มให้รวยเลยฮะ
ผมต้องติ๊กแดงอ่ะถึงจะมาถึงจะวิ่งมา
มี
I've divined the ring's next location and marked it on the map.
มี R99 ไหม
I like the feel of that spot. Let's go.
เปิด หัวหน้าทีมว่ะสั่งว่ะ หัวหน้าทีมสั่งว่ะ
ไอ้นี่คนฟาร์มนะ
ไม่มี มีคนชุบ
Using a copycat drone.
ว่าแต่มีกระเป๋าไหมครับ
กระเป๋าสองเนี่ย
ไม่มีกระเป๋า
I need a backpack.
R99 here.
เออ เอามาเป็นปืนสำรอง ปืนอันติ
Much obliged.
ก็มีกระเป๋าคันไหน
ฮะ
มีกระเป๋าคัน
ไม่มีกระเป๋าครับไม่มีเลย เดี๋ยว ไม่มีกระเป๋า
ฟาร์มกันไงวะเนี่ย
ฟาร์มหนักหน่วงนะเราเนี่ย
ฟาร์มแทบยับ
Be careful. There's a new kill leader out there.
ฟาร์มยับเลย
เราจะไม่เข้าเขตเมือง
Extra supplies here. Best fill your pockets, companions.
The champion died.
แชมเปี้ยนได้
The champion's dead. Long live the champion.
Enemy there.
เดี๋ยวเคมองเห็นแล้ว
บอกว่ามันติ๊กแบบแค่
Indubitably.
เอาไปไป ทำอะไรเยอะ แยะ
I need a backpack.
<laughs> แพ็กๆเว้ยมี
Half the squads are gone.
แปลกระสอบแปลกระสอบ
Our foes fall swiftly. Let's help them fall swifter still.
โคตรเศร้าเลย
เสียงปืน
That spot's calling to us.
เอา อะไรของมึงเนี่ย
Splendid idea.
พี่ก็อยากบวกนะครับพี่พร้อมแล้ว ไอ้บ้านเนี่ยโคตรเดือดเลย
เฮ้ยเป็ดก็ยังเหลือเต็มเลย มีคนอยู่
ไม่มีมันฟาร์มแล้ว
อืม
ใช่ไหม
อ้าว
Enemies in the distance.
เจอกระเป๋าแล้ว
Firing on our foes.
The enemy's far off.
อ๋ออยู่บ้านนู้นกันใช่ใช่บ้านนู้นเดือดกว่า เรียกแล้วอะว่าบ้านนู้นเดือดจริง
Firing on our foes.
แจมแจม
พวกเทพๆเขาไปอยู่นั่นกัน
<laughs> อ้าวแตก
Replicator falling to Earth.
I sense an enemy out there. With my eyes.
คลิกอย่างเดียวมันไม่ยิงเหรอ
Shield. Engaging the enemy. Reloading.
เล่นสลิงอยู่ข้างใน
Optics here. Sniper.
เออ บนซิปเลยเนี่ย
รายงานแล้ว
คูณไหนก็ยิงไม่โดน
Cheers. The ring isn't far, and we've 1 minute to make the trip. Splendid.
Sentinel here.
Replenishing my shields.
เซนตินอล
Using a copycat ability.
เอาจริงเหรอเซนตินอลเหรอ ชอบลองโบมากกว่า นะ
That spot's calling to us. Well, we have an enemy out there.
Rings nearby. 45 seconds until
อู้ เห็นผมมาเนี่ย
topping up my shields.
อยู่บริเวณไหนวะ
The ring is closed. Enemy there.
ตรงนู้นตรงเขาที่เป็นติ๊กเนี่ยครับนั่นแหละมันยิงมา
มันได้ยินกูถามเลย
Come get in the
ฮะพูดว่าอะไรวะ
จะ อีกจุด ไปนวงนึ่งไปครับมากันครับ
R301 here.
ตรงไหนอีก ข้างๆเหรอ
Pop up here. Boosted loader.
Another squad's been. There's an enemy over there.
โดนตุยหลังแล้วนะ
Extended heavy mag here.
All right then.
Level 3.
ตุ่ม
Care package.
For a peek into the future, check your map. I found the next ring.
ทำอะไรครับเนี่ย
Well then, we have a care package on the way. Using a copycat ability.
อ๋อ
That's why they call me Copy Catalyst. They don't. They don't call me that. Enemy there.
Enemy เออ
สายฟาร์มจริงเลย
Another squad's been there.
I didn't.
ระวังนะ
เกมนี้ก็ฟาร์มสนุกอยู่นะ
That spot's calling to us. The enemy's far off.
ติ๊กเต็มไปบวก
Let's get their own building.
I like the feel of that spot. Let's go.
อุ้ย อุ้ย
Being shot at. I damaged that hooligan.
บนเขาพี่โอ้ยพี่
Reloading. Replenishing my shields.
บนเขาเลยครับ
เออ
เราวงมาทางขวา
Come here, come here, come here. We are in zone. Good.
โอเคคัมเฮียไปแล้ว
Killing there. I'm knackered. Need a moment to heal.
I sense an enemy out there. With my eyes.
มองนี่มองนี่ มาเลยพี่
Enemy's far.
ไม่ใส่ตีข้างหลังวะ
อ่า อืม
Anyone passes through here? We'll know.
ไอ้ข้างหลังว่าอะไรมันจะบวกกันเสร็จวะ พูดระแวงหลัง
เพื่อนเรากั้นบ้านไว้หมดแล้ว เข้าไม่ได้ง่าย
แคมป์เลยแคมป์
ๆโอ้ย
The enemy's far off.
แคมป์บ้าน
กระจกยิงได้ไหมไม่ใช่กระจก ยิงทะลุ
I spotted an enemy.
เฮ้ย
ปิดบ้านไปหมดแล้ว
ก่อแตกนิดนึง
Reloading.
เอายิงกูเฉย
แกเอ้ย
มันอยู่ตรงไหนครับ ยังไม่เห็นเลย เฮ้ยไอ้บังคับเฮ้ยมาปะ
Recharging my shields.
เธอ
Get back get back
Recharging shield.
Setting a fence. If the fence gets crossed, we'll know.
ปิดด้านบนไว้ด้วยดิครับปะโท
I'll give them a piercing or two.
บ้านเรานี่ตัวเรานี่มันแคมป์บ้านดีจริงๆเลย
วง
<laughs> ข้างนอกนี่ก็สุด
Enemy here, right in my face.
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
Enemy here.
โห
ๆยิงเจ็บจังเว้ย นี่ใต้บ้านครับใต้บ้าน ผ่านบ้านเราไปเลย
Reloading. The enemy's on me.
โอ้ skill เพียบ
Recharging my shield.
Recharging my shields.
Recharging.
มายิงประตูอยู่
ยิงไม่โดนเลยกู
Here comes the copycat.
Replenishing my shield.
ข้างล่างแล้วครับ
Restoration. Healing.
ใช่
มันไม่มานี่
Over there.
My shields need a Bit more power.
เราไม่มีทางออกนะ
เราต้องออกข้างบนครับบนสุดเลย
Enemy close.
เพราะขวานั้นก็มีคนด้วย
We should go, we should go, we should go.
ฮะ
We should go.
What is that?
I need restoration.
I spotted
Zone, zone, zone.
ฮะ
ไปไปเราต้องไปครับโซนแรงมาก
Healing.
Someone got revived. Someone got revived. Look.
We have a problem. And there they are.
ตายเหรอ
Someone just got revived.
Someone go to right. มันมีเบงตัวมาทางขวาครับไป
Enemy
ซ้ายมันก็มี
Stock here. Level 3.
Rings right there.
อย่าว่าอย่างงี้เลยนะซ้ายก็มี
I sense an enemy out there.
มีแต่มึงจะไป
Come here, come here.
Let's head that way.
มึงจะเอา แต่ท็อปว่างั้น
สักหน่อยอะครับประมาณนั้นสักหน่อย
Good. We're in the next ring.
อยู่ในดรอปไง
เฮ้ย
The incompetent
I spotted an enemy.
The alert companions.
Sniper.
Another squad's been here.
ใช่ไหมกูมีแล้ว
Here comes a copycat ability.
ไม่ work อะ
Opening fire.
Be careful from behind, okay?
ไม่ต้องชุบ
Killed an enemy. All's fair in war.
ไม่ต้องชุบ
Be careful behind.
Using a copycat ability. Taking inspiration. We have a problem.
เฮ้ย
A problem.
เหี้ยโคตรกากยิงไม่โดน
Just patching up my shield.
Form up. We're not all in the ring.
เราไม่อยู่ในวง
Along must not tolerate
แคมป์บ้าน
แคมป์บ้าน
บ้านเล็ก
แล้วบ้านแค่นี้
By the earth.
คนลำบากอะบอกเลย
ๆโดนระเบิดยัดตายหาเอาดู
Well, it seems we have an enemy nearby.
Two enemy teams left.
สองตีสุดท้ายครับ
Spotted our foe there.
อ๋อเหี้ยแหลก
เอ้าวิ่งกลับไปคืน
Deploying a copycat ability.
ชิวหมดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
Enemy here.
โดนบีบหน้าหลัง
Fence deployed.
โดนบีบหน้าหลังทำไง เออโดดลงมือไป
ตายดีกว่า
Reloading.
อ้าวแตกมีชิวไหม อ้าวเต้ย
เฮ้ยพี่ของหลังของหลังนั้นไปเชี่ยแล้วโหเดียวเหรอ
Recharging my shield.
He's in trouble, he's in trouble. Let's go.
ไปแล้ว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  ช่วยแล้วเต้ยมาช่วยแล้ว คนช่วยจะตายแล้ว
Recharging my shield.
Two broken shield.
น็อกหนึ่งครับน็อกหนึ่งน็อกวันน็อกวันน็อกวัน
โอ้โห
We are champions.
เย่
โอเค
เย่ พี่ดาว
We meet our champions tomorrow. Targets on their back.
จูจุ๊บเลย Wattson จูจุ๊บ
Nice try.
ไอ้แก ไอ้เต้ยโดนลุม
มันอยู่ในบ้าน
แต่ไอ้คนในบ้านแม่งเลือดเต็ม กูคนไปช่วยกูจะตาย